จะ4ใช่ไหมแล้วก็ใส่4ใช่ไหมspan เสาอะไรอ่ะสมมติ มา5มา5
อืม
ใช่ไหมมา4ก็มา4ใช่ไหมตรงนี้สมมติมัน5หมดก็5หมด อันนี้คือโครง grid line ละพี่ก็ตั้ง layer เลย
อืม
A ขีด grid พี่ก็ตั้งเบอร์8ใช่ไหมพี่ก็ใส่เส้นเป็น center พี่ก็โหลด center มาหน่อย
ฮะแปดเมื่อกี้ทำยังไงอะคะเลื่อนไปที่เลขแปดใช่ไหม
อ๋อไม่ <laughs> เร็วเอาโอเคโอเค
ใช่เร็วเร็วไปนิดนึง
จำโค้ดได้
เวลาเปลี่ยนสีเนี่ยไอ้สีเนี่ยมันคือสีเบอร์8
อ๋อ คือเมื่อกี้พี่พิมพ์ตัวเลขใช่ป่ะคะอ๋อ
พี่ เลขเลยใช่ถ้าหนึ่ง
พอจำ
มันก็สีแดง
โอเคโอเค
ถ้า8มันก็
จ้ะ
นั่นแหละคือไม่ต้องไปหากดไง
ค่ะ
บังเอิญจำได้
<laughs> เร็วไปนิดอ่าอ่าอ่า
แล้วก็ เลือก center
ค่ะ
มาตรฐาน เห็นไหมมันก็ fix ไปเลยมันก็เป็น center ละ
อือฮึ
แล้วก็โหลดแล้วเลือก center เห็นไหมแล้วก็เลือกทั้งหมดพี่ชอบนี่คือสไตล์พี่นะพี่ก็มาจับ
อืม ค่ะ
มาละ ปิดหน่อยหนึ่งเกะกะ
แล้วในกรณีที่เส้นกิจอ่ะมันไม่เป็นอย่างเงี้ยคือมันใหญ่เกินเหตุอ่ะ
เอาวิวนี่ออกเลย มันเกิดจากหนึ่งเวลาเขียนแบบของพี่นะพี่จะตั้ง
อ่า
LTS เนี่ย LTS ย่อมาจาก Line Type Scale
คืออะไรคะ
อืม
มัน Line Type Scale คือการกำหนดความถี่ความห่างของเส้น
ค่ะ
ปกติเนี่ยพี่จะเทียบ 1 ก็คือ 100 ถ้าน้องเขียนงานนี้ทั้งแผ่นนะ
อืม
50ก็จะตั้ง 0.5 ฉะนั้นงานพี่เนี่ย โดยปกติเนี่ยถ้าไม่ detail ลึกๆหรืออะไรเนี่ยพี่จะไม่เขียนงานปนกัน
อืมหนึ่งร้อยหมด อ่า
อืม
อืม
100เขียนไปสังเกตแปลนพี่ก็แยกแปลนไปรูปร่างคือพี่แม่แบบไฟล์เดิมแม่งมีทุกอย่าง
อืมอืมค่ะ
อืม
ค่ะ
ปวดหัว แยกมันออกซะ
<laughs> ค่ะ
คือฮาร์ดดิสก์เราใหญ่แล้วนะเป็นเทราไบต์
ค่ะ
เก็บไปเถอะ save เถอะไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ
นะอันนี้ก็คือเนี่ยขึ้น grid ก่อน
อือหือ
แล้วบางคนเนี่ยชอบแบบว่าบางที grid ไม่ละเอียด
เลมันเห็นเปล่าวะนั่นน่ะ
เออมันไม่
มัน
เห็นแต่พี่
เห็นนะเด
ทำไงได้มันสะท้อนอ่ะ
เกียกน่ะ
เห็นไหมมันเป็นหนึ่ง
ไม่รู้ว่าทำไงเลยได้ยินเสียง
นี่ คือพี่เขียนหนึ่งเห็นไหมก็คือหนึ่ง
อืมอืม
บางคนอ่ะแบบ grid line ไม่สวยใช่ไหมชอบไปจับอย่างนี้ปุ๊บ
เห็นแต่หน้าหน่อยอืม
ใช่ไหม แล้วน้องมาแก้ตรงนี้ให้มันถี่ขึ้นจาก1 เป็น
ค่ะ
0.5
ใช่หนูทำอยู่
อืมเออ
ซึ่งมันไม่ควร
เออมันต้องยังไงนะมันต้องยังไง
เพราะว่า layer อื่นมันก็จะอันที่เป็น่
ใช
เส้นเนี้ยมันก็จะเปลี่ยน
ใช่ เพราะสังเกตเวลาน้องกด dialog เส้นขึ้นมานะครับ
อืม
อืม
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยคือ1นี่คือ1
อืม
บางคนชอบไปตั้งเนี่ย 0.5แล้วทุกครั้งที่เวลาน้องขีดเส้นมาเนี่ยมันจะเป็น 0.5ตามที่น้องตั้งตรงนี้
อืม อืมอืมแล้วสองอันเนี้ย
อย่างเงี้ยกดตรงเนี้ยนะสมมติกดที่ line type มากด other ปุ๊บเนี่ยสมมติ
อืม
พี่ตั้งตรงนี้เป็น 0.5เนี่ย
ค่ะแล้วสองอันนั้นน่ะมันต่างกันยังไง
global scale กับพี่ไม่แน่ใจนะรายละเอียดพี่ไม่รู้จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
คำศัพท์มันอะแต่ส่วนมากก็คือเนี่ยสมมติถ้าตั้งเป็น
ค่ะ
0.5เนี่ย ใช่ไหมเวลาพี่ขีดเส้นใหม่มาเนี่ย น้องมาดู property มันนะ MO เนี่ย มันจะเป็น 0.5เลย เห็นปะมันจะไม่เป็น1ละ
อืม ในทุกๆเส้นใช่ป่ะ
ใช่ฉะนั้นอ่ะของพี่ปกติเนี่ยพี่จะตั้ง1พี่จะไม่ไอ้ค่าพวกนี้พี่จะไม่เล่นเลยมันเลยพี่จะ1หมด
ค่ะ
ไม่ไปยุ่ง แล้วสมมุติถ้าเขียนต่อ50พี่ก็เปิดไฟล์ใหม่ตั้ง LTS นะพี่ก็พิมพ์
ค่ะ ค่ะ
LTS ใช่ไหมพี่ก็
ค่ะ
enter ใหม่นะพี่ก็ตั้งจุดห้า
ก็คือ 1:50
เส้นมันก็จะถี่ขึ้นเห็นไหมเส้นมันจะถี่ขึ้นละมันจะ
คือ 1:50แล้ว
ใช่มันจะถี่ขึ้นครึ่งหนึ่ง
อืม
แล้วเวลาน้องปริ้น1ต่อ50มันก็ใหญ่มาเป็นเท่าหนึ่งเหมือนกับ1ต่อ100ละ
ค่ะ
คือมันเกิดจากตัวเลขเดียวกันแหละ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ถ้าน้องเอาตัวนี้ไปปริ้น1ต่อ100มันก็จะถี่เลยแต่ถ้าปริ้นต่อ50คือ 50มันคือใหญ่กว่า1ต่อ100ครึ่งเท่าหนึ่ง
ค่ะ ก็จะพอดี ค่ะ ค่ะ
เส้นออกมามันก็จะเท่ากัน
ค่ะ
นี่แหละส่วนมากก็คือ LTS ถ้า25ก็จุด25 ถ้า10ก็จุด1 แต่บางทีเนี่ยเขียน
ค่ะ อืม
detail 25 15เนี่ยหรือว่ามันอยู่ด้วยกันได้มันมีวิธี
อืม
เดี๋ยวค่อยว่ากัน พี่ก็ตั้งหนึ่ง
ตั้งเป็นหนึ่ง
ใช่ไหมคราวนี้พี่ขึ้นเสาสมมุติพี่รู้เสา40 40ใช่ไหมพี่ก็เขียนสี่เหลี่ยมพี่เขียนจุด4จุด4
อืม
rectangular แหละ พี่ไม่ก็ถอด F12 ปิดไปก่อน นะพี่ก็จุด4ประมาณจุด4เลย เดี๋ยว add จุด4จุด4เนี่ยพี่ก็ได้เสา40แล้ว พี่จะมี center เสาหน่อยนึงอย่างที่บอกเพราะว่า พี่ก็จุด2แล้วกัน center เสาคือเขียนทุกอย่างอ่ะมันต้องมาจาก
ยังไม่ถนัด
ใช่เดี๋ยวขอแก้หน่อยนะ
เอา แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวลืมช่วยๆกันจำไออย่างที่พี่โอเขียนนะคะที่เส้นมันดีดไปดีดมา
วิธีแก้
สมมุติว่าใช่แล้วถ้าเกิดว่าหนูจะปิด แกน Z ไปเลยอะได้ไหมอะไรเงี้ย
ไม่ได้ หมดสิทธิ์
อืม
ต้องแก้มัน flatten ได้แก้มันแบนได้
อ่าให้มันแบนนะคะ
แก้ได้ นี่เครื่องใครเนี่ย
อันนี้เครื่องนิ้งค่ะ
อ๋อเดี๋ยวแก้กลับด้วยนะ copy พี่เปลี่ยนเป็นพี่แก้เป็น C ตัวเดียวนะ เดี๋ยวแก้กลับคืนให้ ไม่ถนัด แก้ได้สิครับ
มันแก้คำสั่งได้ด้วยเหรอ
ใช่แก้ตัวย่อ
จริงเหรอ
แก้ได้หมดสิไปพิมพ์ copy cp express
เออ
true
มันติดเลย
command อะไรเนี่ย edit เนี่ยมันจะแก้ได้มันจะออกมาเป็นตัวนี้แหละแล้วก็อย่าง
น้องจิ๋มอยู่ไหน
copy เนี่ยพี่ไม่ถนัด
น้องจิ๋มอยู่ไหนน้องดูตัว
พี่ถนัด อย่าง edit นะ อย่าง cycle อย่างเงี้ยพี่จะ edit cycle วงกลมพี่ส่วนมากจะเป็น C C C
C I อ๋อ C C
แล้วก็ เนี่ย remove ไป CC แล้ว copy พี่เป็น C เฉยๆ เพราะ copy มันใช้บ่อยมากวงกลมแทบจะไม่ค่อยได้ใช้
อืม
copy ใช้บ่อยกว่า
เออ
การที่จะใช้บ่อยเนี่ย
เออโสก็
shortcut 2ตัวเนี่ย
อืม
อย่าไปทำมันเลยทำเป็นตัวเดียวดีกว่า
อืม
อย่างเงี้ยเนี่ย
ก็แบบว่าก็งงมากเลย
นี่ไงไม่ฮะ copy ตัวเดียว
ไปใช้เครื่องโกอ่ะ
C ตัวเดียวละ
ใช้เครื่องโกอ่ะแค่ซีตัวเดียวเอง
เนี่ยมองได้ละ
ทำไมมาใช้เครื่องตัวเองต้องกด copy
อย่าง rotate เงี้ย พี่ก็จะไม่ RO นะพี่ก็จะ R ตัวเดียว
อ่า
เพราะว่ามันใช้บ่อย อย่างเงี้ยพี่ก็สร้างเสาพี่ก็วาง ใช่ไหมคราวนี้หลักการสร้างบล็อกเนี่ยปกติเนี่ย พี่จะเลือกบล็อกตัวเนี้ย layer 0สี พี่จะเป็น by block line type พี่จะเป็น by block
อืม
คราวนี้พี่เล่นเบอร์ปากกาหน่อยอันนี้เป็นสีแดง พี่ก็ make box เลยนะ คอลัมน์400คูณ400 ก็คือ40คูณ40แหละ แล้ว pick point เลือก object ก่อน select object pick point เอ้ยมัน pick ไม่ได้วะ อ๋อ นี่เอาออกใครไปตั้งไว้เนี่ย pick point เนี่ยก็คือเวลาเราเลือกจุดเนี่ย insert block มันจะอยู่ตรงนั้น
อืม
ทุกครั้ง พี่ก็เลือก object โอเค อ๋อ ยังไม่ตั้งชื่อ
พี่เกียร์
ครับ
แล้วอย่างนี้สมมุติว่าเราตั้ง plot style
อือฮึ
ก็คือ layer อะ
ส่วนมาก layer พี่เล่นทางสี
มัน
ตามสีส่วนมากพี่ก็1 ถึง 7 1 ถึง 8หลังนั้นพี่ก็เป็นเบอร์
เดี๋ยวนะจ๋างง
พอส
เพราะว่าตอนจ๋าเขียนก็คือเหมือนที่พี่เกียกบอกอะว่าเข้าใจผิดว่าตรงนั้นมันคือ
อือฮึ ไม่ใช่
จุดหนึ่งจุดสองจุดสามใช่ไหมแล้วพอจ๋าตั้งอย่างนั้นปุ๊บแล้วพอจ๋าไป plot style
เพราะสไตล์มาดูที่สี
ไป plot style ปุ๊บ
ดูที่สี
ก็คือตั้งตาม
ไม่มันตั้งคือเราตั้งตามสีกับ
หรือยังไง
plot style ของพี่อะ เพราะว่า plot style เวลาตั้งเนี่ยเวลาสั่งปริ้นมันเลือกตามสีไง
อืม
ใช่ไหมฮะอย่างเงี้ย สมมุติเราเลือก CAD ธรรมดาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่เกียร์
เราเลือก CAD มา
สมมุติว่าอันเมื่อกี้เสา
อ่า
ของเราเป็นสีแดง
ฮะ
แล้วทีนี้ใน plot style เนี่ยเราตั้ง
เนี่ยสีแดง
สีแดงให้มันเป็น05มันก็จะออกมา05
ใช่
อืม
อืม
อะไรที่เป็นสีแดงจะเป็น 0
จะเป็น 05 หมด
05
5หมด
อ๋อ
ฉะนั้น ชื่อ layer พี่จะไม่ชื่อตามสีแต่ว่าชื่อ layer พี่จะ
อ๋อ
follow สีบางเรื่อง
อืม
เช่น เช่น อย่าง floor เนี่ยป่ะพี่จะมี floor 1กับ floor 2ก็คือเส้นพื้นที่น้ำหนักไม่เท่ากัน floor 1ก็คือพี่1ก็คือเบอร์1เลย
อืม
นะ floor 2ก็คือสีเหลืองเลย เราก็ไปเล่นใช้ตรงไหนว่าน้ำหนักเข้มน้ำหนักอ่อนเท่านั้นเอง มีเหมือนกันอย่าง hatch เงี้ยอย่างลายเงี้ยลายเนี่ยลาย1ลาย2ลาย8เห็นไหมลาย1ก็คือสี1ลาย2คือสีเหลืองคือเรียงเลยพี่ง่ายๆลาย8ก็คือสี8 ก็คือจะไม่เอาพิสดาร
อืม
ก็คือต่อท้ายจาก hatch เนี่ยอย่างเงี้ย hatch 1เงี้ยก็คือสีแดง
อืม
ถ้าจะ hatch 2ก็ hatch มันจะเข้มขึ้น ตรงไหนต้องการ hatch เน้นพี่ก็จะ hatch 2ต้องการ hatch บางพี่ก็ hatch 1 hatch บางๆเลยก็ hatch 8เพราะพี่ตั้งเบอร์ปากกาเรียง1ถึง1ถึง7เนี่ย1ถึง8เนี่ยเอ้ย1ถึง6เนี่ยเรียงเล็กไปหาใหญ่
อืม
ฉะนั้นเวลาเล่นดูสังเกตสีพี่เนี่ยจะน้อยมากเลย จะมีเหลืองแดงเขียวเนี่ยเหลืองแดงเขียวเลยแต่ชื่อแยกใช้แต่ละประเภท
อืม
เพราะมันมีผลเวลาเราทำงานเนี่ยเวลาเปิดปิด layer เนี่ย
อืม
แต่เวลาดูใน CAD เนี่ยสีมันไม่ค่อยสวยหรอก เพราะมันดูชื่อๆแต่เวลาทำงานแล้วมันง่าย
อืม
ตอนนี้เวลาบอกเนี่ยว่าพี่ make บอกคือมันจะเป็นนั่นหมด แล้วคราวนี้พี่ก็มาสร้าง layer คอลัมน์ละสมมติพี่ก็ A
อืม
พี่ก็เบอร์5เพราะว่าสีมันเข้มหน่อย